สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักพี่ใจจะพามาสรุป4นอยของเมื่อวันที่ 29 เนาะของเมื่อวานเนาะเรามาสรุปกันเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วเนาะ สำหรับเด่นรวมก็ 4 5 6 นะพี่น้องจ้ะมาดูก่อนนะคะเฉพาะกิจผลที่ออกนะคะ 41209 นะคะพี่น้องจ้ะ9ก็มาเนาะแล้วก็ตัวเจาะตัวกลับนะ 90 นะคะพี่ใจเจาะให้เนาะ แล้วก็ต่อไป นอยพิเศษค่ะผลที่ออกนะคะ07680อ่ะ8มา7มา80พี่ใจบอกว่าถ้าเกิดตรงกันก็ให้ไปที่นี่นะ80นะคะพี่น้องจ๋า เนาะ76นะคะอ่ะตัวเจาะอยู่ตรงนี้76เนาะ ต่อไปนอยปกติค่ะนอยปกติผลที่ออก96520นะคะพี่น้องจ๋า อันนี้หลุดนะรอบนี้หลุดทั้งตัววิ่งรูดทั้งตัวเจาะเนาะแต่ว่าพี่น้องดูนะตัวเด่นรวมนะถ้าใครเอาวิ่งรูดเนาะมาตั้งแต่ รอบนี้มาไหมไม่มามารอบนี้เนาะ มาคู่เลยนะคะ ต่อไปนอย VIP นะคะนอย VIP ผลที่ออกนะคะ65132นะคะ อ่ะ32มีไหม32มาตัวเจาะด้วยนะคะพี่น้องจ๋า พี่ใจบอกเลยพี่ใจวางให้เฉยๆนะคะเจาะเอาเองนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่เข้ามาหยิบมาจับเอาเนาะเมื่อวานเนาะเราก็ไปต่อของวันที่30กันเลย นะคะ สำหรับวันที่30นะคะพี่น้องจ๋าก่อนจะไปรับชมก็ฟังคำเตือนทางช่องมีเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 28 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะสำหรับวันที่30สิ้นเดือนปลายเดือนแล้วนะคะพี่จะให้เด่นรวมที่012เนาะ สำหรับเฉพาะกิจให้เด่นที่6และ5นะคะเลขพี่น้องก็คือ9นะคะ อ่ะอีกตัวหนึ่งก็เป็น2นะ5กับ2ตัวเดียวกันพี่ใจ วางให้ตัวเจาะ ตัว อ่ะ69พี่ใจชอบ60ไอ62 63 60เนาะ ใครชอบก็ไปจับเอาตัวได้นะคะพี่น้องหน้านี้จับสามารถจับได้เลยนะตัววินในนี้นะคะ เนาะ1ก็จะเป็น15 19 13แล้วแต่ใครจะมาจับกับชุดรวมได้นะตัวเด่นไปจับกับชุดรวมอย่าลืมเบิ้ลนะอย่าลืมเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋าพี่ใจไม่ได้วางเบิ้ลไว้ให้นะพี่น้อง <coughs> ติดเบิ้ลเอานะ อ่ะเดี๋ยวก็ได้ไม่เป็นไรพี่ใจติดให้ตรงนี้เนาะ66เนาะ55นะคะ อันนี้ก็จะเป็น11นะคะ แล้วทำไมพี่ใจไปเอา8ล่ะ พี่น้องเด่น1กับ3แต่พี่ใจไปวาง8พี่น้องกลับเอาเป็น3นะพี่น้องเอากลับเป็น3หรือ3กับ8ตัวเดียวกันเด้อ พี่จะไม่แก้แล้วพี่จะไม่มีเวลานะคะพี่น้องอันนี้ก็ไม่ รีบลงให้นะคะถ้าตัวเด่นตัวนั้นอันไหนตรงกันให้ไปดูที่ตัวที่พี่ใจวางไว้นะสมมติ6แต่ว่าอยู่เหมือนเมื่อวานนี้นะคะพี่น้อง ก็ตามนี้นะคะพี่น้องจ๋าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ